เมสซี่จะย้ายไปร่วมทีมอินเตอร์ไมอามี่สหรัฐอเมริกา สื่อต่างประเทศรายงานข่าวกีฬาวันนี้ว่า ลิโอเนล เมสซี่ ตำนานทีมชาติอาร์เจนตินาจะย้ายไปร่วมทีมอินเตอร์ไมอามี่ของสหรัฐอเมริกา หลังจากที่ย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์กแมงแชมป์ฝรั่งเศส จากรายงานข่าวกีฬาวันนี้เมสซี่วัย สามสิบห้า ปี ได้รับข้อเสนอจำนวนมหาศาลจากสโมสรอัลฮิลาล ในลีกซาอุดีอาระเบีย และการกลับไปบาร์เซโลนานั้นกลายเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เนื่องจากข้อจำกัดทางการเงิน Financial Fair Play โดยเมสซี่บอกกับหนังสือพิมพ์ไดอาริโอ และมันโดเดปติโวว่า ผมตัดสินใจแล้วว่าจะไปไมอามี่ ผมตัดสินใจที่จะออกจากยุโรป ซึ่งเป็นความจริงที่ผมได้รับข้อเสนอจากทีมอื่นในยุโรป แต่ผมไม่ได้คิดเรื่องนี้ด้วยซ้ำ เพราะความคิดของผมคือการกลับไปบาร์เซโลนาเท่านั้น และหลังจากคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก และไม่สามารถไปบาร์ซ่าได้ ก็ถึงเวลาต้องไปเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ เพื่อใช้ชีวิตฟุตบอลในแบบที่แตกต่างออกไป และสนุกกับชีวิตประจำวันของผมให้มากขึ้น